สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์พีรนันท์สิทธิโหนฟันธงค่ะ วันนี้อาจารย์ได้รับหน้าที่ให้มาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ จนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนค่ะ เรามาเริ่มกันในเรื่องแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ อาทิตย์นี้นะคะยังมีรายรับเข้ามาหลายช่องทางค่ะ แถมคุณยังเห็นโอกาสที่จะได้ทำโครงการทำโปรเจกต์ทำธุรกิจใหม่ๆอีกด้วยค่ะ แต่ก็ยังมีเกณฑ์ของรายจ่ายจุกจิกใช้ของฟุ่มเฟือยด้วยนะคะ เพื่อสนองความต้องการของตัวเราเองค่ะนะคะ เอาอย่างนี้ดีไหมคะ ไหนๆคุณก็มีเกณฑ์ของการใช้เงินอยู่แล้ว การเสียเงินอยู่แล้ว เรานำเงินก้อนนี้นะคะ มาเพิ่มทุนในธุรกิจ หรือมาขยับขยายในโครงการของเราดีไหมคะ เพื่อเป็นการใช้เงินอย่างคุ้มค่าค่ะ การงานงานยังมีความมั่นคงค่ะ อาทิตย์นี้เป็นการสะสางงานเก่างานค้างนะคะ หรือถึงจะมีปัญหาเข้ามา อาจารย์ขอให้คุณแค่มีสติและรอบคอบค่ะ แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อาจารย์แนะนำนะคะ ให้คุณบูชาเหรียญเทวดาพระเกศค่ะ เพื่อให้เรามีกำลังใจว่าตัวเรานั้นมีเทวดาปกปักรักษาคุ้มครอง หรือคุณจะบูชาเหรียญพระราหูเทวีโชคก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นมงคลให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานค่ะ ความรักคนมีคู่ เมื่อรักแล้วต้องให้ความไว้ใจและต้องเข้าใจเขาค่ะ นะคะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าให้วาจามาบั่นทอนความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คนโสดล่ะคะ คนโสด คนที่คุณหมายตาเอาไว้นะคะ อาทิตย์นี้ ค่อยๆศึกษากันไป ใช้เวลาดูกันไปนะคะ ไม่ต้องรีบตัดสินใจนะคะ ช้าๆได้พลาเล่มงามค่ะ สุขภาพ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะ อย่าหงุดหงิดบ่อยๆนะคะ ความเหนื่อยและความเครียดจะทำให้คุณไม่สบายได้ค่ะ ปล่อยวาง ทำจิตให้สบายนะคะ แล้วพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเดินไม่ปกตินะคะ คือเดินพักองศาค่ะนะคะ ทำให้ช่วงนี้คุณรู้สึกหงอยๆ ไม่มีแรง ไม่มีพลัง ไม่มีแรงกระตุ้นให้คุณทำนู่นทำนี่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าคนวันอังคารนั้นเป็นคนอยู่ไม่สุข ชอบทำเป็นคนขยันอยู่แล้วนะคะ ถือซะว่าช่วงนี้เป็นโบนัสให้คุณแล้วกัน ให้คุณได้พัก พักเสร็จแล้วหายเหนื่อยแล้ว เราค่อยสู้ค่อยลุยกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อาจารย์ฝากคุณกดติดตาม horasidfuntong ในทุกๆช่องทางนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะ วันนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ